สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนรักและชื่นชอบพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะร้านนุ่นพระเครื่องของเรานะคะพี่ๆค่ะมีพระบ้านนะคะ สวยๆมาแบ่งปันกันนะพี่ๆนะ สนใจนะคะโทรได้ที่เบอร์ 099 นะคะ 214-2582 นะคะพี่ๆจ๋า ID Line นะคะจะเป็น 082 นะคะ 189-1220 นะคะพี่ๆนะทางร้านของเรานะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะพี่จ๋า ยังไงนะคะร้านของเราฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาด EP ต่อไปแล้วเวลาแบบว่า น้องลงคลิปเนาะจะได้ แจ้งเตือนขึ้นนะคะพี่ๆจ๋า วันนี้นะคะร้านของเรามีพระนะคะสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋ามาแบ่งปันกันทั้งหมด25 รายการนะคะไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะดูให้ชอบก่อนนะคะพี่ๆค่ะดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะถูกใจองค์ไหนนะโทรมาค่อยโทรมาปิดกับน้องนะคะ แต่ว่านะคะพี่ๆท่านไหนนะถ้าเหมือนว่า อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมเนาะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ขา add ไลน์มาได้ที่เบอร์082นะคะ189-1220นะพี่ๆนะแต่ถ้าใจร้อนนะโทรมาปิดกับเราได้เบอร์ได้เลยนะ ที่เบอร์ 099-214-2582 จ้ะพี่ๆจ๋าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยเนาะ รายการแรกนะคะจะเป็นเหรียญนะพี่ๆจ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่ๆจ๋าเป็นรุ่น2นะคะรุ่น2จ้ะพี่ๆจ๋าเหรียญนี้เป็นรุ่น2เนาะปี03ค่ะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อ ทองแดงรมดำนะเนื้อทองแดงรมดำนะคะ นี่นะสวยๆเลยพี่ๆค่ะเหรียญนี้ได้มาแบบ ใหม่ๆหมาดๆเลยนะ นี่สวยเดิมกันเลยนะคะ นี่นะพี่ๆจ๋า นี่จะมีเส้นขนแมวนะนี่นี่นี่ดูนะอยู่ด้านหลังนี่นะคะ นี่นะสวยเลยดูขอบนะคะพี่ๆค่ะดูขอบ ขอบสวยมาก นี่ ได้มาสดๆมาดๆดีค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะเหรียญสวยมากดูหน้าท่านนะคะพี่ๆค่ะดูนะสวยเลยนะ นี่นะคะหลวงพ่อแดงนะวัดเขาบันไดอิฐนะเป็นรุ่น2ปี03นะคะพี่ๆจ๋าสวยเลยนะเหรียญเนี้ย รายการนี้นะน้องเอาที่600 บาทนะคะ600 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีจ้ะพี่ๆจ๋า นี่เหรียญนี้ก็สวยอีกแล้วนะคะนี่ เป็นเนื้อทองแดงนะคะนี่จะต่อโค้ดไว้ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะหลวงพ่อเนื่องนะคะวัดจุฬามณีพี่ๆจ๋า นี่นะคะสวยเดิมเลยนะ นี่นะคะ ปี2511นะคะพี่ๆค่ะปี2511นะคะ ห่วงปิ้นๆสวยๆกันเลยเนาะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะ นี่นะคะ ดูหน้าท่านเนี่ยสวยคมชัดเลยค่ะพี่คะ นี่นะ รายการนี้นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องเอาที่600บาทนะคะ600บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะรายการต่อไปจะเป็นเหรียญระฆัง นะคะ ไม่โฟกัสอีกแป๊บหนึ่งนะพี่จ๋า จะเป็นเหรียญระฆังนะคะสิริมงคลนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะแห่งสุสานไตรรักษ์นะคะนี่ สวยสวยเลย เหรียญระฆังนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่จ๋า เป็นเนื้อ ทองแดงลมดำนะคะ นี่นะ ปี16นะคะพี่ขาปี16เนาะเหรียญวันนี้มีแต่สวยๆนะคะพี่ขามีแต่สวยๆเนาะ นี่นะคะ เหรียญระฆังนะสวยเลย หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะมีเส้นขนแมวค่ะพี่จ๋านี่ มีตามเหรียญด้านหน้านะคะ รายการนี้นะน้องเอาที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงพ่อหอมค่ะนี่เหรียญหลวงพ่อหอมวัดฉากหมากค่ะพี่จ๋า นี่จะเป็นเหรียญเสมาหลังสิงนะคะเหรียญเสมาหลังสิงปี17นะคะพี่จ๋า นี่ หลวงพ่อหอมวัดฉากหมากนะ นี่จะเป็นเสมาหลังสิงนะคะพี่ขาเหรียญเสมาหลังสิงเนาะนี่ปี17นี่นะคะ สวยเลยเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ขาเนื้อทองแดงเนาะ นี่นะคะพี่ขาสวยเลยนะหน้าท่านสวยมากเลยพี่จ๋าเหรียญนี้สวยจริงๆน้องบอกได้เลยนะคะรายการนี้น้องเอาที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะรายการต่อไปเนี่ยจะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อเล็กนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อเล็กวัดไลนะพี่จ๋า นี่เหรียญนี้จะเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะ เหรียญนี้จะเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะ นี่นะคะ นี่เป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมจากพี่จ๋าปี2482นะ นี่พี่ดูเนื้อด้านหลัง มีแต่สวยๆวันนี้น้องบอกได้เลยมีแต่รายการสวยๆทั้งนั้น นี่นะคะ นี่พี่ๆจ๋าสวยเดิมเลยนะคะ รายการนี้นะคะพี่ขาน้องเอาที่600 บาทเนาะ600 บาทนะคะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญโบสถ์รั่น นะคะหรือเหรียญสองพี่น้องนะคะหลวงพ่อแดงนะคะหลวงพ่อเจริญนะคะวัดเขาบันไดอิฐค่ะพี่ขานี่นะคะ เหรียญโบสถ์ลั่นนะคะหลวงพ่อแดง นี่นะคะหลวงพ่อเจริญนะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะจ๊ะพี่จ๋า นี่สวยเลยค่ะด้านหลัง นี่นะคะปี12นะคะพี่ขาปี12เนาะ นี่นะคะดูหน้าเหรียญพี่ค่ะ นี่นะ ซ้อนกันสวยๆเลยนะคะ นี่นะรายการนี้นะคะพี่ขารายการนี้นะน้องเอาที่600 บาทนะคะ600 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะปิดตาค่ะปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะเกสาโรนะคะวัดละหารไร่ นี่เป็นเนื้อกระไหลทองค่ะพี่ขา ปิดตาหลวงพ่อแก้วนี่ เกสาโร นี่นะคะสวยเลย ปี19ค่ะพี่ขา เป็นเนื้อกระไหลทองเนาะ นี่ ด้านหลังอักขระยันสวยเลิศ สวยมาก รายการนี้นะน้องเอาที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อเกิดค่ะวัดสะพานนะคะพี่ขาเป็นรุ่นแรกเลยนะนี่ เป็นพิมพ์หน้าแก่ค่ะพี่ขาพิมพ์หน้าแก่เป็นพิมพ์นิยมเลยนะคะเหรียญเนี้ย นี่ นะคะเป็นพิมพ์หน้าแก่เป็นพิมพ์ที่เขานิยมกันเลยพี่ขานี่ สวยเลย ปี2479นะพี่ขาปี2479เนาะ นี่นะคะเป็นเนื้อทองแดงค่ะ นี่ เม็ดไข่ปลาข้างๆสวยเลย หน้าแก่ๆเลยค่ะพี่คะรายการนี้นะคะน้องเอาที่600 บาทค่ะ600 บาทเนาะรายการต่อไปนะคะนี่ จะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อหนูนะคะวัดตโนดนะพี่จ๋าเป็นรุ่นแรกนะคะเหรียญเนี่ยรุ่นแรกนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะนี่ดูหน้า จะมีเส้นขนแมวนะคะนี่วิ่งที่เหรียญนะคะ ปี2470นะพี่จ๋าปี2470นะ นี่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่จ๋า รายการนี้นะคะน้องเอาที่600 บาทค่ะ600 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่ออินนะคะวัดโบสถ์พี่จ๋าเหรียญนี้รุ่นแรกเลยนะคะรุ่นแรกเนาะ นี่นะคะหลวงพ่ออินวัดโบสถ์ นี่นะคะเป็นเนื้อทองแดงค่ะพี่ค่ะ นี่ห่วงปิ้นๆกันเลยนะคะเดี๋ยวน้องให้ดูเนาะ นี่ใหญ่ๆปิ้นๆกันเลยนะ นี่นะคะ ปี2496นะคะพี่ขาปี2496นะรายการนี้นะคะน้องเอาที่600 บาทเนาะ600 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นนะคะเหรียญหลวงพ่อรอดนะคะวัดคลองเขื่อนนะพี่ๆจ๋า หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนนะคะนี่เป็นเนื้อทองแดงเลยนะ ปี2482นะรุ่นนี้นะคะ2482นะดูหน้าท่านนะคะพี่ขาสวยๆเลยในดูขอบด้านข้าง นี่ค่ะ นี่นะคะดูยันด้านหลัง ตีกล้องให้เห็นกันชัดๆไปเลยเนาะพี่เนาะ นี่ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่นะคะสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะน้องเอาที่600 บาทค่ะ600 บาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญเศรษฐีนะคะหลวงปู่ดูนะคะวัดสแกนะพี่จ๋า นี่นะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะเนื้อกระไหล่ทองนะนี่ ปี31ค่ะพี่ๆค่ะปี31เนาะ นี่นะ ด้านหลัง นี่นะคะ รายการนี้นะเอาที่600 บาทนะคะ600 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อเหนียงนะคะวัดสองพี่น้องนะคะพี่ๆค่ะวัดสองพี่น้องเนาะนี่ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ขาเนี่ยน้องบอกเนื้อทุกเหรียญ ปี2ใช่ไหมเนี่ย2468นะคะพ.ศ. 2468นี่พี่ๆค่ะสวยเลย นี่นะคะด้านหลังนะพี่จ๋า สวยเลยนะคะ นี่ด้านข้างขอบดูได้เลยนะคะ นี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะ รายการนี้นะคะน้องเอาที่600 บาทค่ะ600 บาทนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปนะคะรายการต่อไปจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อดิ่ง โอ้ นะคะ เหรียญหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว นะคะแป๊บนะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะพี่ๆค่ะ นี่ เหรียญนี้เป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะพี่ๆจ๋า ปี2481นะคะเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆค่ะหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะเหรียญเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวเนาะ รายการนี้นะคะน้องเอาที่600 บาทค่ะ600 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะคะวัดโพธาวาสจ้ะพี่ๆจ๋านี่เหรียญนี้เป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมอีกแล้วนะ นี่นะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ขานี่ ปี2470เห็นชัดกันอยู่เนาะปีนะคะ2470นี่นะคะ หลวงพ่อกล่อมนะคะวัดโพธาวาสจ้ะพี่จ๋าดูยันด้านหลังสวยๆเลยนะคะ นี่นะ นี่จ้า รายการนี้นะเราเอาที่600 บาทนะคะ600 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน นี่นะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะจ๊ะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะปี02ค่ะพี่ๆค่ะเหรียญนี้ปี02เนาะเป็นเนื้อทองแดงนะคะดูนี่เลยนะ สวยเดิมกันเลยนะคะ ดีดูหน้าท่านนี่สวยๆเลยนะคะตำหนิสวยๆเลย นะคะนูนๆกันเลยนะรายการนี้เนาะเอาที่600บาทค่ะพี่ๆค่ะ600บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อช้างนะคะวัดเขียนเขตนะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นพระปิดตานะพี่ๆค่ะ นี่นะคะด้านหน้านะคะ นี่นะคะหลวงพ่อช้างปี2473เห็นชัดอยู่นะ นี่นะคะด้านหลังนะคะจะเป็นพระปิดตานะคะนี่ ห่วงปิ้นปิ้นกันเลยค่ะพี่ขาห่วงปิ้นปิ้นกันเลยเนาะ รายการนี้นะคะน้องเอาที่600บาทค่ะพี่ๆค่ะ600บาทนะ รายการต่อไปค่ะนี่จะเป็นเหรียญนะคะชินราชนะคะพิมพ์นมโตนะคะ เป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่ๆค่ะ นี่นะ ชินราชนะคะพิมพ์นมโตนะคะของ พี่ๆจ๋านี่ปี2460นะ นี่นะคะ เป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่ๆค่ะ นี่นะรายการนี้นะน้องเอาที่600บาทค่ะ600บาทเนาะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อสุด นะคะวัดกาหลงค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันตะกร้อนะนี่นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ๆค่ะเนื้อกระไหลทองนะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่ๆจ๋า นี่ด้านหลังเป็นยันตะกร้อ ปี2506นะคะ เนี่ยเหรียญกระไหลทองนะพี่ๆค่ะเวลาตีกล้องนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเนี่ยมันจะออกคล้ำๆแต่ถ้าไม่ได้ตีกล้องเนี่ยดูอย่างนี้เลยนะคะ เหลืองทองอลามสวยเลิศเลย รายการนี้นะเนาะที่600บาทนะคะ600บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะคะเดชด้านหลังเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะพี่ๆค่ะ ปี2469นะ หลวงพ่อกันวัดพญาต นี่นะคะ นี่ด้านหลังไปพิมพ์ขอเบ็ดนะคะพี่ๆจ๋าสวยๆกันเลยนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะเหรียญนี้นะคะรายการนี้เราเอาที่600บาทค่ะ600บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเสือนะคะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อเสือวัดสามกอ เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ๆค่ะเหรียญนี้นะ นี่นะคะ หลวงพ่อเสือวัดสามกอ นี่นะคะ ปี2472นะคะ นี่นะคะสวยเลยค่ะพี่ขา รายการนี้เนาะเอาที่600บาทค่ะ600บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อปานนะคะเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะพี่ๆจ๋านี่ นะคะเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ค่ะปี2483นะ นี่เห็นไหม เนื้อกระไหลทองเนาะที่น้องบอกเวลาตีกล้องมันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าไม่ได้ตีเนี่ยสวยมากเลย แต่ก็ต้องตีให้ดูนะคะตีดูตำหนิเนาะ นี่นะคะรายการนี้น้องเอาที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทนะ รายการต่อไปจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญพระแก้วมรกต วัดพระศรีนะคะพี่ๆจ๋า นี่นะปี2475เป็นบล็อกนอกนะคะเจนีวานะ นี่นะคะ นี่สวยเลย นี่นะคะ สวยเดิมเลยจ้ะพี่จ๋ารายการนี้เนาะที่600บาทค่ะ600บาทเนาะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อเพิ่มนะคะวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะ กระไหลทองแล้วนะคะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วดูหน้าค่ะพี่ๆค่ะสวยเลยนะคะคมชัดเลยนะคะ ดูหน้าของท่านเนี่ยดูหน้าหลวงพ่อเนี่ย ปี04นี่ห่วงปิ้นๆกันเลยนะคะ นี่นะ รายการนี้นะเราเอาที่600บาทค่ะ600บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะวัดใต้นะคะพี่ๆค่ะ นี่ นะคะ ปี2472นะคะพี่ๆค่ะ นี่2472เป็นเนื้อทองแดงนะ เป็นพิมพ์ยันเบี่ยงนะ นี่นะพี่ๆจ๋า นี่ห่วงปิ้นๆกันเลยค่ะห่วงปิ้นๆเลยนี่น้องให้ดูนะ นี่ สวยเลยนะคะหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะวัดใต้ ปี2472ค่ะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อทองแดงเนาะ สวยเลยค่ะพี่ๆค่ะสวยเลยนะ นี่นะคะรายการนี้น้องเอาที่600 บาทนะคะ600 บาทนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะโทรมาปิดกับเราได้เลยนะคะ พี่น้องบอกนะดูให้ชอบก่อนนะคะดูให้ใช่ถูกใจองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะคะที่เบอร์099นะ2142582แต่ถ้า ID Line นะจะเป็น0821891220นะคะพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะคะร้านของเรานะคะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นบวกเพิ่มนะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆจ๋า ถ้าพี่ๆท่านใดอยากดูนะคะรูปภาพเพิ่มก็รบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะแต่ถ้าใจร้อนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวยังไงนะคะวันนี้น้องลาไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ